สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่องน้องนูรี วันนี้นะคะ เรามาตามกระแสกันค่ะทุกคน กระแสวันนี้นะคะ นั่นก็คือดราม่าขนมเปี๊ยะนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ได้สั่งมาแล้วนะคะ ทั้งหมดสามเจ้านะคะ เจ้าแรกเนี่ยก็มาส่งแล้วนะคะ ทุกคน ลูกงอแงนิดหน่อยนะคะ ทุกคน เจ้าแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะพี่ เจ้าแรกนะคะมาถึงแล้ว เราจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นเจ้าแรกนะคะที่มาส่งนะคะจำชื่อร้านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูแล้วกันเนาะโอเคมาส่งไวมากรอแค่ประมาณสี่วันเองนะคะ ทุกคนส่วนอีกสองเจ้าเนี่ยก็เป็น pre-order นะ ก็น่าจะทำตามออเดอร์นั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะมาแกะดูกันเลยนะคะว่ามันจะไหลเยิ้มเหมือนในรูปที่เขาโฆษณากันหรือเปล่านะทุกคนโอ้ แพ็คมาอย่างดีเลยเปี๊ยะก้อนใหญ่ๆอ่ะที่ว่าเปี๊ยะไหลเยิ้มอะไรเงี้ยมันดังใช่ปะแล้วทีนี้มันก็มีดราม่านะคะของเปี๊ยะเพชรลินแล้วก็เปี๊ยะของฟินฟินนะคะ แล้วก็ซึ่งหนูสั่งไปเป็นเอ่อช็อกโกแลตดูเอ่ออะไรนะเปี๊ยะช็อกโกแลตดูไบไปนะคะ ทุกคนค่ะทั้งสองเจ้าเลยนะ อันนี้เนี่ยเป็นอีกเจ้าหนึ่งอันนี้เป็นเปี๊ยะฝอยทองนูเทลล่านะคะทุกคน อันนี้แค่ร้อยห้าสิบเก้าบาทเองส่งฟรีด้วย ปังเปี๊ยะนี่ไง นี่ที่เป็นเจ้าของปังเปี๊ยะนะคะ ทุกคนค่ะโอ้ใหญ่ใช้ได้นะว่าไม่ได้นะเจ้า ว่าไม่ได้เด้อสู นี่เพิ่งแช่เย็นได้แป๊บหนึ่งเองเพราะเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย แกคือมันใหญ่มาก ผ่ากันไปเลยจ้ากลางไปเลย ไม่ต้องผ่าให้เยอะมากนะผ่าแบบพอดีพอดีพอนะทุกคน ชู ฉันอยากทำอย่างนี้มานานแล้วทุกคนโทุกคนดูเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะ ฝอยทองเยอะมาก อืมอืม อร่อยนะว่าไม่ได้ ทุกคนดูสิ อืมอืม รสชาตินี่คือนูเทลล่าของแท้ แป้งเหนียวหนึบไม่หวานจนเกินไปฟักทองก็ไม่ได้หวานเกินไปแล้วเข้าลงตัวนูเทลล่าได้ดีมากๆทุกคน อืม อืม เดี๋ยวอีกสองเจ้าเนี่ยเราจะมาถ่ายทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะคะว่า อีกสองเจ้าเนี่ยช็อกโกแลตดูไบเนี่ยจะรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคน
ต้องไปถามเจ้าเหรอ
มาแล้วค่ะ เปี๊ยะของฟินฟินหลังจากที่เราประมาณ ห้าถึงหก วันนะทุกคนมาแล้วนะคะ ที่ของฟินฟินรอบที่แล้วเราดูเรารีวิวของปังเปี๊ยะไปรอบนี้ของฟินฟินมาแล้วเป็นเจ้าที่สองนะคะ ในกระแสดราม่าตอนนี้เรามากินกันดู กล่องก็บูบี้มาเลยนะคะ เนื่องจากการขนส่งอาจจะมีการทำอะไรสักอย่างทำให้กล่องได้บูบี้ขนาดนี้ มาแล้วนี่โอ้เขาแพ็คมาดีนะคะทุกคนนี่ กล่องก็ดูน่ารักนะพูดถึงนะที่ TikTok ที่เขารีวิวกันเขาบอกว่ามันเหมือนของฝากนะทุกคนนี่อันนี้เป็นเปี๊ยะช็อกโกแลตดูไบนะคะทุกคนนี่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทโว้ นี่นะคะของปังเปี๊ยะ รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าเดี๋ยวเราลองไปเวฟสามสิบวินะคะเรามาดูกันอีกทีนึงว่ามันจะยืดเยิ้มเหมือนในคลิปหรือไม่นะคะทุกคนนี่ มาแล้วดีเวฟมาแล้วนะคะร้อนแบบเดือดๆเลยนะทุกคนนี่ โอ้ยร้อนมาก <laughs> เป็นดราม่ากันว่าแบบเธอเลียนแบบฉันฉันเป็นเจ้าแรกอะไรแบบนี้เลยเขาก็เลียนแบบกันของขุนเพชรของขุนเพชรนั่นคือเขาเป็น big order big size ใหญ่ๆ ขายแบบ ลูกนึงก็ประมาณสองร้อยแต่มันใหญ่มากนะทีนี้ก็มีคนมาขายตัดราคาประมาณนั้นแล้วคือนางก็นางก็ร้องไห้เสียใจแบบว่าเออ ทำไมขายตัดราคากันแบบนี้อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
มันไม่ได้ มันไม่ได้
ก็เลยทำเป็นลูกเล็กขายออกมาแข่งสู้ก็เลยกลายเป็นสงครามราคากันตอนนี้ โอ้ยมันร้อนนะมันฉีกไม่ได้อะ เดี๋ยวมันนึงร้อนมันหายร้อนสักนิดนะทุกคน โอ้ โห ว้าว ทุกคนดูสิ โอ้ ดูเยอะนะว่าไม่ได้ โอ้นี่นี่นี่เยิ้มด้วยช็อกโกแลตว้ายว้ายว้ายร้อนมากแต่ว่าเดี๋ยวมาลองชิมกันนะ
เรื่อง ดี เอ็น เอ เหรอครับ ท่านประธานผมพูดตรงๆนะของท่านก็คือของท่านพวกเขา
ร้อนมาก
ไม่ได้ฮะเช่าเจอเชิญเป็นสามีของฉัน มีป่ามาแย่ป่าก็เป็นลูกของฉัน แกแยกพวกเขา
อืม เส้นคูนาฟ่ากรอบ
ฉันไม่มีแม่ที่ใจดำและโหดเหี้ยมแบบนี้หมามีของฉันมีแค่แม่คนนี้คนเดียวเท่านั้น
ช็อกโกแลต เป็นนูเทลล่าไม่หวานเกินไปนะคะทุกคนถือว่าอร่อยในระดับหนึ่งเลยนะ อืม
ไม่คุณจะ
เดี๋ยวให้คุณแม่ลองชิมดูนะคะทุกคนว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
จับเข้าคุกไปเลย
เนี่ย มา
ลองลองร้อนนะ
แล้วทำไมต้องจับฉันด้วย
อืม
มีหลักฐานหรือว่าฉันทำร้ายคนอื่น
อืม
เป็นไงอร่อยปะ
อืม อร่อย อร่อยมาก
อร่อยนี่ของฟินฟินนะคะทุกคนอร่อยเดี๋ยวของคุณเพชรมาก็จะให้คุณลองชิมอีกทีหนึ่งคุณแม่บอกว่าอร่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองให้บางชิมดูนะคะทุกคน ช็อกโกแลตดูไบ เป็นไง
อืม อืม อันนี้อร่อย
อืม ใช้ได้นะ วันนี้เขาปรับปรุงนะออกทำออกมาดีมากเลยนะของฟินฟิน
เชิญครับพี่จิ๊ก
แต่ว่าเหมือนของปังเปี๊ยะเนี่ยแป้งมันจะดูแบบเหนียวเหนียวดูเหมือนไม่ค่อยสุกนะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือสุกดี
อร่อยจริงๆนะไม่ใช่ว่าเล่นน่ะ
นี่นะคะพี่ชายลองกินทุกคนเป็นไง
นี่เป็นไปไม่ได้
ใช่ปะ
คุณหลอกฉัน
อร่อยไหม
อร่อยดี
อร่อยนะคะทุกคนใช้ได้นะกินทั้งครอบครัวเลย หนึ่งลูกนะคะนี่นะคะแค่ร้อยสามสิบเก้าบาทเองทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกับของคุณเพชรอีกทีนึงนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวรอดูเลยไม่รู้จะมาส่งเมื่อไหร่เหมือนกันของคุณเพชรนะรอดูได้เลยทุกคน
ไม่ค่อยหวานนิดนึง
มาแล้วหลังจากผ่านไปสามวัน เปี๊ยะขุนเพชรก็มาแล้วนะคะทุกคน แล้วมาแกะกันเลยนะคะ เราจะไม่รีรอรอช้าใดๆมาถึงฉันก็รีบแกะเลยจ้าเพราะฉันอยากรู้มากว่าอร่อยหรือไม่แล้วคนส่งคือทักด้วยว่าเออสั่งเห็นสั่งหลายรอบจัง เปี๊ยะอร่อยเหรอวะเขาว่า <laughs> นี่นะคะ ราคาสองร้อยสี่สิบบาทห่อแน่นมากจ้าเพชรสลิน มาแล้วนี่นะคะสองร้อยสี่สิบบาท <gasps> ฉันว่าราคามันก็แรงอยู่นะว่าไม่ได้ ราคาของเพชรสลินเนี่ยค่อนข้างแรงกว่านิดนึงนะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้เวฟนะ นี่นะคะทุกคนดูเลยโอ้ดูสิจ๊ะ น่ากินมาก ขออนุญาตลองกัดเลย อืม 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 มีฝอยทองข้างล่าง อืม เปี๊ยะฝอยทองช็อกโกแลตดูไบ อืม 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 อร่อยสมคำล่ำลือ อร่อยสมคำล่ำลือเพชรสลิน อืม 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 อร่อย อร่อยมาก นี่ค่ะยังไม่ได้เวฟนะ ช็อกโกแลตยังเยิ้มอ่ะหยุดกินไม่ได้เลย หยุดกินไม่ได้ โอเคค่ะ โดยรวมนะคะ ทั้งสามเจ้านะคะ ที่นูรินสั่งมาเนี่ย อร่อยหมดทั้งสามเจ้าเลย แต่ว่ารสชาติเนี่ย จะแปรเปลี่ยนไปคนละแบบกันหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างของปังเปี๊ยะเนี่ย น้องนูรินคิดว่า แป้งมันไม่ค่อยสุกนะคะ ทุกคน แป้งด้านล่างมันแบบ มันคือมันไม่สุกเลย ใช่ มันอร่อยนะ บางเนี่ยบอกว่ากลิ่นแป้งที่ว่าไม่สุกมันชัดออกมามากเลย มันเลยมีความรู้สึกว่าไอ้นั้นน่ะน่าจะไม่สุกนะคะ ทุกคนค่ะแป้ง แบบยังไม่สุกดีอะไรอย่างงี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคน แล้วก็มีขนาดเล็ก เก้าสิบเก้าบาทด้วยนะคะ ของฟินฟินนะคะ อร่อยมาก คุณภาพกรอบ เขาบอกเขาจะเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ คือออกมันดีเลยทีเดียว อร่อยใช้ได้เลยนะคะ ขนาดเท่ากันกับของขุนเพชรเลยนะคะ ก็คือเนี่ยขนาดเท่านี้แหละ เนี่ยสามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แต่ราคาเขาจะถูกกว่านะ เป็นหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ของคุณเพชรเนี่ยสามร้อยห้าสิบกรัม ฝอยทองช็อกโกแลตดูไบในราคาสองร้อยสี่สิบบาทนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆ อร่อยมากๆ ฉันรู้สึกว่ามันแบบ เฮ้ย อร่อยจริงว่ะ กัดเข้าไปแล้วรู้สึกหยุดกินไม่ได้ ตอนนี้ฉันยังอยากกินอีกอยู่เลย แต่ว่าฉันต้องรอบางมาด้วยนะคะ เพราะจะได้กินกันสองคนนะคะ ล้วนแล้วขนมปัก ขนมปักวะขนมเปี๊ยะทั้งสามเจ้าที่เราสั่งมาเนี่ยหมดภายในวันเดียวจริงๆนะคะทุกคนอร่อยมากหยุดกินไม่ได้เลยแล้วเดี๋ยวนูรีเนี่ยจะแปะพิกัดไว้ให้ในลิงก์ด้านล่างนะคะถ้ากดสนใจเนี่ยอยากซื้อนะคะก็จะกดเข้าไปในหน้าโปรไฟล์ TikTok นะคะกดเข้าไปที่ showcase แล้วก็เลือกดูได้เลยนะคะว่าอยากกินรสไหนอยากกินของอะไรอยากกินของคุณเพชรนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะแปะพิกัดลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยน้องนูรีจะทำอะไรเนี่ยก็เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย